สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน ผมและอาจารย์มีนา เราทั้งคู่สบายดีครับ ส่วนอาจารย์พีทแล้วก็มาแชลก็สบายดีเช่นกัน ผมหวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีทุกคนนะครับ ทุกวันเนี่ยเราจะไปรับใช้พระเจ้าด้วยกันที่โบสถ์ในรายการโควิดหนึ่งทุ่ม ผมและอาจารย์มีนาเนี่ยคิดถึงพี่น้องมากจริงๆ อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกวันขอพระเจ้าทรงปกป้อง ให้พี่น้องปลอดภัยและขอพระองค์ทรงอวยพรชีวิต ให้พี่น้องมีสันติสุขมีความเชื่อความเข้มแข็งและไม่ขาดสิ่งดีและสิ่งที่จำเป็นใดๆทั้งสิ้น แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมก็นึกถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสทั้งด้านของกายและใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องสูญเสียคนที่ตนรัก และที่สำคัญคือบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ หมอพยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ด่านหน้าต้องเจอศึกหนัก ต้องรับมือกับสถานการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยรวมพลังกันอธิษฐานร่วมกันกับผมนะเพื่อบุคคลเหล่านี้เป็นประจำทุกวันจนกว่าโควิด จะหายไปจากประเทศของเรา อาทิตย์นี้นะครับพี่น้องเป็นอาทิตย์พิเศษเขาเรียกว่า Passion Week เป็นสัปดาห์ที่เรามาฉลองการวายพระชนการฝังและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ อาทิตย์นี้เนี่ย เราก็มารวมพลังกันรำลึกว่าเพราะพระโลหิตของพระเยซูความบาปและความเจ็บป่วยไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของพวกเรา ดังนั้นในอาทิตย์นี้เนี่ย นะเราจะมาลำลึกถึงไม้กางเขน และจะมาฉลองการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูด้วยกัน วันนี้ผมเลยอยากจะแจ้งรายการให้พี่น้องทราบว่าเราได้เตรียมรายการออนไลน์อะไรไว้บ้าง เพื่อให้พี่น้องได้ร่วมรับพระพรและร่วมกันรับใช้ด้วยกัน วันศุกร์นี้นะครับพี่น้องศุกร์นี้คือศุกร์ที่สิบ เราจะมารำลึกถึงการวายพระชนของพระเยซู นะฮะเราเรียกว่าเป็นศุกร์ประเสริฐ และธีมของศุกร์นี้คือ ศุกร์นี้ที่กางเขน เราจะมานมัสการอธิษฐานฟังพระคำของพระเจ้าและก็รวมถึงร่วมพิธีมหาสนิทด้วย จึงอยากนะขอพี่น้องช่วยเตรียมขนมปังและน้ำองุ่นไว้สำหรับทุกคนในครอบครัวของท่านด้วย ผมอยากจะเชิญพี่น้องมาสัมผัสกับ พลังแห่งความรักพลังแห่งการเยียวยาพลังแห่งการเปลี่ยนชีวิตด้วยกัน เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับพี่น้องทางออนไลน์ และที่สำคัญผมอยากให้พี่น้องเนี่ยชวนทุกคนที่พี่น้องรู้จัก คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วง รวมทั้งคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าคนที่อาจจะไม่มีคริสตจักรเป็นประจำหรือคนที่ห่างไกลจากพระเจ้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันในวันศุกร์นี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง จากนั้นเราก็วันเสาร์ วันเสาร์นะครับพี่น้องเวลาทุ่มถึงสองทุ่มเหมือนกันเชิญพี่น้องมาผนึกกำลังกันอธิษฐานทางออนไลน์ ในรายการชนะได้ด้วยคำอธิษฐาน และแน่นอนพี่น้องครับวันอาทิตย์พลาดไม่ได้เด็ดขาด เป็นวันแห่งการฟื้นคืนพระชนม์วันอีสเตอร์วันแห่งชัยชนะเป็นวันใหญ่ของคริสตจักรเราและของคริสเตียนทั่วโลก เราได้จัดรายการไว้อย่างยอดเยี่ยม ผมไม่ต้องการให้พี่น้องคนหนึ่งคนใดในครอบครัวหรือคนที่คุณรักแม้แต่คนเดียวพลาดโอกาสไป เราถ่ายทอดสดนะครับพี่น้องเวลาแปดโมงเช้า สิบโมงครึ่งและก็บ่ายโมงครึ่งสามรอบ นะจากนั้นเนี่ยพี่น้องก็สามารถเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านทาง YouTube หรือเว็บของคริสตจักร พี่น้องครับ ผมขอพี่น้องให้ช่วยกันทำอย่างหนึ่งได้ไหมครับ คือให้พี่น้องช่วยกันเชิญเพื่อน ญาติมิตรทุกคนที่คุณรู้จักที่เขาอาจจะไม่มีคริสตจักร นมัสการทางออนไลน์หรือคนใดก็ได้ที่เขากำลังแสวงหาพระเจ้าต้องการให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนช่วยในชีวิตของเขา หรือคนที่ห่างโบสถ์ ผมเชื่อว่าคำเทศนาอาทิตย์นี้จะหนุนใจเขาเป็นอย่างมาก นะหัวข้อของอาทิตย์นี้คือพระเยซูอยู่กับเราเสมอเห็นไหมครับพี่น้อง และนี่เป็นโอกาสพิเศษเชื่อว่าจะมีหลายคนเปิดใจให้กับองค์พระเยซูในวันนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง แต่ขออีกอย่างได้ไหมครับ ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยแต่งตัวดีๆในวันอาทิตย์นี้ เราแต่งชุดสบายๆกันมาหลายวันละที่บ้าน วันเนี้ยอาทิตย์เนี้ยขอสักวันหนึ่งนะครับพี่น้องแต่งตัวที่ต่างจากเดิมแต่งตัวดีๆทำไมเหรอผมอยากให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันถ่ายรูปครอบครัว รูปของท่านหรือรูปครอบครัว แล้วก็แชร์รูปของพี่น้องเนี่ยลงในสื่อโซเชียล แต่ว่าขอให้ใส่แฮชแท็ก พิมพ์คำว่าอย่างนี้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อีสเตอร์ครอบครัวเสรีภาพ อย่าลืมนะครับพี่น้องถ่ายรูปเสร็จนะแล้วก็ส่งสื่อโซเชียลแล้วก็พิมพ์แฮชแท็กนะสี่เหลี่ยมอีสเตอร์ครอบครัวเสรีภาพ นี่นะครับนี่จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถเห็นกันและกันได้ในขณะที่เราเองเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่คนเดียวผมอยากให้คุณมั่นใจว่าครอบครัวเสรีภาพอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณไม่ใช่ตัวคนเดียวเราเป็นครอบครัว ใช่ครับเราตัวไกลแต่ว่าใจไม่ห่าง เรา ห่างกายแต่ไม่ห่างใจ เห็นไหมครับพี่น้อง เอาละวันนี้ก่อนจะจากกัน ผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์สักตอนหนึ่งให้พี่น้องฟัง จากนั้นอยากจะชวนพี่น้องมาร้องเพลงด้วยกันสักเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่ผมเองชอบมากๆในพระธรรม เพลงคร่ำครวญเนี่ย ผู้เผยพระวจนะเยเรมี จังหวะนั้นกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบสุดๆคล้ายๆกับที่เราหลายๆคนกำลังเจออยู่ขณะนี้ แล้วก็พูดไว้ใน บทที่สามข้อสิบเจ็ด สิบแปดว่า สันติสุขถูกพรากไปจากใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าลืมไปแล้วว่าความเจริญรุ่งเรืองเป็นยังไง พี่น้องพอจะนึกออกไหม สถานการณ์แบบนี้อ๋อนะความเจริญก้าวหน้าสันติสุขมันหายไปไหนลืมไปหมดแล้ว ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าศักดิ์ศรีของข้าพเจ้าสูญสิ้นเสียแล้ว และทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าคาดหวังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก็พังทลายโอ้รู้สึกเหมือนกับสิ้นหวังรู้สึกทุกอย่างมันแย่ไปหมด แต่พอข้อสิบเก้าบอกอย่างนี้โปรดระลึกถึงความทุกข์ ลำเค็ญและการละหกละเหินของข้าพเจ้า ระลึกถึงความขมขื่นและบรเพชรที่ข้าพเจ้าได้รับพูดง่ายๆเขาจำได้แต่เรื่องแย่ๆมีความขมขื่นมีความเจ็บปวดรวดร้าวหลายอย่างในชีวิตข้าพเจ้าจดจำสิ่งเหล่านี้ได้ดีเห็นไหม นะจำได้แม่นเลย และจิตใจของข้าพเจ้าก็หดหู่อยู่ภายใน ไม่แน่ใจตอนนี้พี่น้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจำแต่เรื่องที่มันเจ็บเรื่องที่มันแย่จำแม่นจำได้แล้วรู้สึกไม่ดีในขณะนี้ แล้วข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็หวนคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ โอ้เห็นนะครับมีการเปลี่ยนความคิดพลิกความคิดไปคิดถึงอีกเรื่องหนึ่ง และพอคิดเรื่องใหม่ เยเรมีบอกว่าข้าพเจ้าจึงมีความหวัง แล้ววันนี้ผมอยากให้พี่น้องมีความหวังแต่เราต้องเปลี่ยนเรื่องคิด เพราะอะไรเขาคิดถึงเรื่องอะไรข้อยี่สิบสองเพราะความรักใหญ่หลวงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงไม่ถูกผลาญทำลายไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุด มีมาใหม่ทุกเช้าความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่นัก อ้อพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญในเวลานี้ มันง่ายนะครับที่เราเองจะนั่งนึกถึงความเจ็บปวดความทุกข์หรือความเดือดร้อนของเรา แต่มันอาจจะยากที่จะนึกถึงสิ่งอื่นที่ดี แต่ถ้าเราทำได้ คุณจะมีความหวัง และนี่คือสิ่งที่เราเองต้องหวนคิดถึงให้ได้ คิดถึงอะไร คิดถึงว่าพระเจ้าทรงรักคุณ พระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุดมีใหม่ๆทุกวัน และความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ผมเลยอยากจะชวนพี่น้อง ร้องเพลงด้วยกันสักเพลงหนึ่งปกติผมเนี่ยไม่ค่อยจะชอบร้องเพลงอัดหรอกครับพี่น้อง แต่เนื่องจากโควิดก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยเสียงเพลงเพลงนี้ ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่มีวันยั้งหยุด พี่น้องให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรง สัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาชาวคำพันผว นย์ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตานี้ไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าอวยพรครับ